คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิป preview patch Update ในวันนี้นะครับ จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ แจ้งปิดปรับปรุงและ Update ในวันที่ 19 เดือน 10 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรง จนถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงตรงนะครับเพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายนะสำหรับอัศวินที่เพิ่มเข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับ ใครที่ติดตามเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะครับ นั่นก็คือมาโทรนา Halloween นั่นเองครับ และสำหรับตู้มาโทนาในรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นตู้ที่ดีมากนะ นั่นก็คือตู้ Step Up นั่นเองครับ คือถ้าเราเปิดครบ 10 step นะครับ จะได้รับการันตีมาโทนาฟรีชัวร์ๆเลยนะครับ1ตัวละคร และสำหรับเพชรที่จะต้องใช้ทั้งหมดนะครับในการเปิดครบ 10 step เนี่ยจะใช้เพียงแค่ 242 เม็ดเท่านั้นครับสำหรับมาโทนาตัวใหม่นี้นะครับผมบอกเลยเพื่อนๆจากที่ผมดูรีวิวมาหลายๆคนนะรู้สึกว่าเป็นตัวที่ดีเกินความคาดหมายนะครับสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งคอนเทนต์บอลนงนะครับแล้วก็ PVP เนี่ยถือว่ายังเป็นตัวที่ใช้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะเพราะเอกลักษณ์ของมาโทน่าใหม่นี้ต้องบอกว่าโกงมากๆครับก็สำหรับความสามารถเนี่ยเดี๋ยวผมไว้พูดท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับและนอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่จะ Update เข้ามาใน patch วันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คืออัศวินแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์กิลทันเดอร์ครับก็สำหรับกิลทันเดอร์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่พิเศษมากๆนะเพราะว่าไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนนะครับที่จะมีได้มันจะได้จาก arena นะครับผู้เล่น top 100เท่านั้นนะกรณีครับเขาก็มีเขียนไว้อยู่นะได้จากศึกจัดอันดับในเทศกาลประลองใบเซลชั้นสูงซีซั่นที่8นะครับเอาจริงเพื่อนๆผมบอกตรงนะ <laughs> ตัวแจกในเทศกาลประลองใบเซลนะครับผมยังไม่มีสักตัวนะยังไม่เคยได้เลยครับซึ่งผมก็คิดว่าคิวทันเดอร์เนี่ยผมก็น่าจะไม่ได้นะนอกจากนี้นะครับทีมงานเนี่ยเขาจะมีมอบรางวัลตั๋วสุ่มเพิ่มเติมไปทางจดหมายนะครับเนื่องจากการ Update ตู้ใหม่นะครับตลอดเดือนตุลาคมนี้นะที่เขาได้มีแจ้งล่วงหน้าไปแล้วนะครับก็สำหรับตู้นี้นะครับเราก็จะได้รับตั๋วสุ่มตู้มาโทน่านะครับฟรีเหมือนเดิม10ใบครับต่อมานะครับจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะมีสงคราม Final Boss Diane นะครับกลับมาอีกครั้งในระดับ Legend ครับสำหรับระดับ Legend นะครับตัวละครที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้กันมีตัวอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน ก็จะเป็นตามนี้ครับนี่ตัวละครที่แนะนำนะครับสำหรับ Damage Dealer นะครับก็จะมีบรุนฮิลป่าเอสคานอฟ้านะครับล็อกซี่ Halloween ซาราทรัส merlin โลลินะครับป่าเขียวและสุดท้ายจะเป็นโมโนตัวใหม่นะครับโมโนสีเขียวครับส่วนตัวละครสาย support นะครับรวมไปถึงทำให้ทีมถึกขึ้นในการต่อสู้บอสได้ง่ายเนี่ยก็จะมี 4 ตัวครับที่แนะนำนะจะเป็นน้องวาเลนติเขียวนะครับอาร์เธอร์เขียวเพเยอร์ชินเขียวนะครับและสุดท้ายโกเทอร์ Halloween ครับและหมวดที่3นะจะเป็นหมวดลดเกรดครับจะมีคิวแซกนะครับ derieri เขียวน้องเอเลนเขียวและสุดท้ายลิเลียฟ้าครับส่วน sup ตำแหน่งที่4นะครับที่ใช้กันนะครับก็จะมีเป็น elizabeth แดงนะครับที่ช่วยในการฟื้นฟู HP นะอาริโอนี่สีเขียวนะครับเพิ่ม damage ของคนที่เล่นทีมเขียวเป็นหลักนะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นจีเลียนนะครับสำหรับคนที่ต้องการค่า max HP และตัวที่ 4 ก็จะเป็น elizabeth มูฮอคนะครับก็สำหรับตัวอย่างทีมนะครับที่เขาแนะนำให้จัดนะตัวอย่างปาร์ตี้แรกนะครับเขาจะแนะนำเป็นตัวละครสายโจมตี 2 ตัวนะครับแล้วก็ตัวละคร support อีก 1 ตัวนะครับเอาเข้าทีมนะสำหรับ damage ทีมนี้นะครับจะมีบุนฮิลกับป่าเอสคานอฟ้านะครับส่วนอาร์เธอร์เขียวก็จะเป็นตัว support ทีมนะครับให้ทั้งความถึกแล้วก็ความแรงด้วยและ sup ตำแหน่งที่ 4 เขาก็จะใช้เป็น elizabeth สีแดงนะครับต่อมาทีมที่2นะครับจะเป็นทีมของ7หายนะนะครับสำหรับคนที่มี7หายนะเยอะนะครับเก็บมาครบเนี่ยลองจัดทีมนี้ดูกันได้นะครับจะมีล็อกซี่เขียวโมโนเขียววาเลนติเขียวนะครับสุดท้าย sup ตำแหน่งที่4เนี่ยจะใช้เป็น eastin แดงนะก็ทีมที่ใช้สำหรับบอส DNA ระดับ Legend ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าจัดทีมตามนี้เนี่ยไม่ยากเกินไปแน่นอนนะแน่นอนว่าศึกจัดอันดับเทศกาลประลองใบเซลชั้นสูงซีซั่นที่8เนี่ยก็จะเปิดขึ้นด้วยนะครับที่ได้รางวัลเป็น guild ทันเดอร์ฟ้าที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับร้านค้าเหรียญนะครับรอบนี้ก็จะมีการอัปเดตด้วยครับจะมีการเพิ่มไอเทมที่สามารถแลกได้ด้วยเหรียญอัศวิน Festival นะครับสำหรับระยะเวลาที่สามารถแลกได้นะครับตรงนี้เขาจำกัดเวลาด้วยนะเพื่อนๆเหมือนเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับไม่ได้อยู่ถาวรนะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 นะครับหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟพรุ่งนี้เลยจนไปถึงเดือนหน้าวันที่ 16 ของเดือน 11 ครับสำหรับของที่เพิ่มเข้ามานะครับให้แลกได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่ครับ dungeon จำกัดครั้งนะครับในการลงนะแล้วก็ยังมีหินปลุกพลัง awake ดาวม่วงนะครับแลกทีเนี่ยได้ 7 ชิ้นเลยนะซึ่งแต่ละชิ้นนะครับเขาก็มีกำหนดอยู่นะว่าต้องใช้กี่เหรียญในการแลกนะครับแล้วก็แลกได้กี่ครั้งนะซึ่งผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ย ผู้เล่นทั่วไปนะครับน่าจะไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่นะรวมไปถึงผมด้วยครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีเหรียญ Festival เหลือขนาดที่จะมาใช้แลกพวกนี้ได้นะครับก็ข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อมาครับกิจกรรมต่อสู้นะครับสำหรับกิจกรรมต่อสู้สัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเพิ่มมาถึง 2 อันเลยครับบันทึกท่องเที่ยวบริทาเนียช่วงสั้นๆนะครับกับศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเคลียร์ครบทุก achievement นะเราจะได้เพชรเพิ่มเติม 2 เม็ดต่อ 1 กิจกรรมต่อสู้ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เสร็จนะ สำหรับการแก้ไขระบบนะครับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการรวมตู้สุ่ม part 1 part 2 part 3นะครับจากปกติที่มันแยกกันอยู่นะในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะรวมครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นตู้สุ่มอัศวิน 7 บาปนะครับแทนของเดิมนะนอกจากนี้จะมีการปรับ rate อัศวินนะครับที่เพิ่มอัตราประจำวัน pick up วันละ 3 คนเนี่ยจะเปลี่ยนจาก 0.35% นะครับกลายเป็น 0.5 ครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่า <laughs> rate pick up เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะ ตัวไม่ pick up ก็อยู่ประมาณ 0.3 นิดๆนะครับ แต่ว่าตัว pick up เนี่ยเป็น 0.35 นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง pick up แค่นั้นนะตอนแรก ก็ตอนนี้มันก็จะเห็นตัวเลขชัดขึ้นนะครับ จาก 0.35 เป็น 0.5 ครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็จะทำการรวมอัศวินบางตัวนะครับที่มันไม่อยู่ในตู้ line up 1 2 3 มารวมอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอัศวินศักดิ์สิทธิ์กุสตาฟนะครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ไซมอนอะไรพวกนี้นะสำหรับฟังก์ชันสุ่มจากการดู ad โฆษณานะครับ เราก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะ ที่จะดูฟรีแล้วก็สุ่มได้ 1 ครั้งต่อวันครับ โบนัสเกรดการสุ่มนะครับของตู้นี้เนี่ยจะใช้แบบเดิมเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไอเทมด้วยครับ นั่นก็คือตั๋วการันตี SSR Part 1 กับ Part 2 นะครับ มันจะไม่มีแยกเป็น Part 1 Part 2 แล้วนะ เขาจะรวมเป็นตั๋วการันตี SSR แทนเลยครับสำหรับคอนเทนต์ที่แจกตั๋ว SSR Part 1 Part 2 นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เป็นแจกตั๋วการันตี SSR แทนนะ และสำหรับตู้การันตีอัศวิน SSR นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เขาก็อธิบายไว้หมดแล้วครับ รวม line up อัศวินตู้ part 1กับ part 2นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตู้สุ่มการันตี SSR เลยครับสำหรับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าไอ้ตั๋วที่จะเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนในวันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆ มันจะเปลี่ยนในวันที่ 16 เดือน 11 นะครับ หรือว่าเดือนหน้านะ คือตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังให้โอกาสเรานะครับสำหรับคนที่อยากจะสุ่มแยกนะครับ ตู้ part 1กับ part 2เนี่ยก็สามารถสุ่มได้ในช่วงระยะเวลาที่เหลือตรงนี้นะ ประมาณ 1 เดือนครับ แต่สำหรับตู้สุ่มเผ่าพันธุ์เนี่ยจะคงเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ และสำหรับวันที่ 19 เดือน 10 หลังจากวันพรุ่งนี้นะครับที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเนี่ยเขาก็จะขายแพ็กเกจใหม่เลยนะครับ จะเป็นแพ็กเกจการันตีตั๋วอัศวิน SSR นะครับ ซึ่งจะสามารถซื้อได้อาทิตย์ละ 1 ครั้งนะ ตรงนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆ เอาจริงไม่คุ้มครับ ไม่ต้องซื้อนะ ต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อครับ ไม่คุ้มแน่นอนสำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมี 3 อย่างด้วยกันนะครับ จะเป็นของ Arthur Excalibur นะครับ eastin แดงตัวใหม่แล้วก็ Gilthunder ครับ ก็ผมบอกเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยทีมบันนะครับ มันจะมาครบทีมแล้วนะสำหรับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ คือเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยทีมที่เป็น meta ที่โหดที่สุดในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นทีมบันนี่แหละครับ เพราะว่าทุกตัวละครในทีมนะครับ มันมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์หมดเลยครับสำหรับอาร์เธอร์นะครับเอฟเฟกต์ทำอะไรได้นะ คือถ้าเกิดเขาเหลือชีวิตรอดนะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า 20%เนี่ย จะสามารถถอน buff ที่ติดอยู่บนตัวตัวเองนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็มได้ 1 ครั้งครับ เหมือนกับ collabo ก่อนหน้านี้นะครับโอเมก้าลูกอลนะ ตัวนั้นเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยจะถอน debuff แล้วก็ฟื้นเลือดตัวเองจนเต็มนะครับ ส่วน eastin แดงนะครับ หากตนเองใช้ skill ลดเกจท่าไม้ตายของศัตรูนะครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลงของตัวเองได้ 10%ต่อเกจไม้ตายที่ทำให้ลดลง 1 จุดครับ เอาจริงเอฟเฟกนี้ดู <laughs> ไม่ค่อย Impact เท่าไหร่นะของ eastin ส่วน Gilthunder นะครับ เพิ่มอัตราทนทาน ต้านทาน critical ป้องกัน critical ของตนเอง 4%ต่อเกจท่าไม้ตายของตัวเอง 1 จุด หากเกจเต็มจะได้เพิ่มอีก 20%ครับสำหรับ Gilthunder เนี่ย เอาจริงถือว่า ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่า Gilthunder นะครับ ส่วนมากมันเป็นตัวละครสายถึกอยู่แล้วเพื่อนๆสำหรับแพ็กเกจแล้วก็กิจกรรมที่สิ้นสุดลงนะครับพรุ่งนี้มีอะไรหมดบ้างนะ ตู้สุ่มคัดสรร7หายนะนะครับ จะถูกเอาออกนะ แล้วก็กิจกรรมเชียร์7หายนะ ภารกิจรายวันรับวัตถุดิบเชียร์นะครับ ก็จะถูกเอาออกเช่นกัน และแพ็กเกจตั๋ว7หายนะนะครับ ทั้งหมดเลย 4 เวอร์ชันเนี่ยจะถูกเอาออกทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงแพ็กเกจการันตี SSR Part 1 กับ SSR Part 2 เนี่ยก็จะถูกนำออกนะครับ ส่วนการแก้ไขบั๊กนะครับ เขาบอกว่าจะมีการแก้ไขปัญหาโจมตีครั้งที่ 2 ไม่แสดงผลเมื่ออันนี้น่าจะเป็นโมโนตัวใหม่นะครับ ใช้ Edge of Darkness นะครับ กับเป้าหมายที่ใช้โต้กลับ หรือว่าเหิมเกริมนะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ อัปเดตครบเรียบร้อย ก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนมาโทน่าตัวใหม่กันก่อนนะ ว่าน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับมาโทน่านะครับ เกมวิทเนี่ยให้อยู่ใน tier S บวกครับ ซึ่งความสามารถโดยรวมนะครับได้ 9 เต็ม 10 เลย แล้วก็โหมดความยากระดับสูงเนี่ยได้ S นะครับ PVP S บวกนะครับ อันนี้เยอะนะ PVP แบบ 3v3 นะครับได้ A บวก ส่วนคอนเทนต์อื่นเนี่ยไม่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว seasonal นะผมว่าแต่เขาก็ไม่ได้มีเขียนไว้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็น seasonal นะครับ เพราะว่าชุดมาโทน่าเนี่ยมันเป็นชุด Halloween เลยนะ ส่วนเซตอุปกรณ์ที่แนะนำของมาโทน่านะครับเขาจะมี 2 เซตครับ เซตแรกนะครับจะเป็นเลือดป้องกันครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งใส่ป้องกัน 6 ชิ้นเลยครับ สุดท้ายครับมาดูความสามารถของมาโทน่าตัวนี้กันบ้างนะ ว่าควรจะเปิดหาไว้หรือเปล่านะครับสำหรับท่าแรกนะครับ Rising Rock Pillar นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถถอน buff ที่ติดอยู่บนตัวศัตรู1เป้าหมายนะครับและสร้าง damage ใส่เป้าหมายนั้นครับซึ่งที่ขั้น 3 เนี่ยนอกจากจะถอน buff แล้วนะครับยังสามารถยกเลิก stance หรือว่าตั้งท่าได้ด้วยนะส่วนท่าที่ 2 ครับ Heavy Metal นะครับก็จะเป็นท่าของตระกูลเผ่ายักษ์อยู่แล้วนะจะสามารถถอนศัตรูได้นะครับแล้วก็เพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับ Defense นะครับที่เลเวล1เนี่ยสูงถึง 80% เลยนะเพื่อนๆแค่การขั้นแรกเนี่ยก็ถอนได้3 turn แล้วนะน่าจะเหมือนกับการ์ดของน้อง DNA เขียวเลยนะครับอันนี้ส่วนไม้ตายครับจะเป็นเหมือนมาโทน่าตัวเก่าเลยนะครับโจมตีใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับแล้วก็จะสามารถลดแรงการ์ดได้นะครับและจะทำการลดเกจไม้ตายตามจำนวนแรงการ์ดที่ถูกลดลงด้วยครับอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยดูยังธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่า skill ที่เด็ดที่สุดของมาโทน่าตัวนี้นะครับมันอยู่ที่ passive เพื่อนๆนี่เลยครับทุกๆ 1% นะครับของ HP ที่หายไปของอัศวินตัวนี้นะครับจะสามารถเพิ่มค่า regeneration หรือว่าอัตราฟื้นฟูนะครับของสมาชิกทุกคนในทีมได้ 2% ครับเมื่อเริ่ม turn นะอัตราฟื้นฟูเลือดเนี่ยมันถือว่าโกงมากๆนะซึ่งมาโทน่าตัวนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ในบอลนกได้ดีด้วยนะครับถือว่าเอามาเป็นตัวทอนแล้วก็ตัว heal พร้อมกับถอน buff นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวครบเครื่องที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้สู้กับบอลนกเลยก็ว่าได้นะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับสำหรับมาโทน่าตัวใหม่นี้นะครับ ถ้าถามผมว่าควรเปิดไหมนะ ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆเพชรเหลือนะครับ <laughs> ก็อยากจะให้เปิดทิ้งไว้สักคนละตัวก็ดีนะสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครช่วยในการสู้กับบอสนกนะครับมาโทน่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเอาไปช่วยทีมทำให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation.